สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หม่ำลูกชาวนาครับผม คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมา ชมขั้นตอนการชำ ต้นชวนชมนะครับผม ไม่มีอะไรทำครับชำเล่นๆปักชำโดย nosa.com ครับ
น้องดำ .com นะจ๊ะ
<laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็จะใส่ดินไปนะครับผม แล้วก็อัดให้แน่นครับผม นี่ อัดลงไปเต็มๆครับผม แล้วเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ อันนี้คือต้นที่เรากำลังจะชำนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้มาครับ สวยงามเลยครับผม แล้วรอไปอีก1 อาทิตย์นะครับว่ามันจะเป็นหรือมันจะ ไม่เป็นนะครับ แจ่มว้าวเลยครับ ทำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำครับ รดน้ำทิ้งไว้ครับผม รดให้ฉ่ำไปเลยนะครับผมเนี่ย ให้เปียกๆไปเลยครับ โตไวๆครับผม ส่วนผสมของดินก็จะมี ดินใบก้ามปู มี มะพร้าวละเอียดแล้วก็มะพร้าวหยาบนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับ ไม่ได้ใส่สารเร่งอะไรครับผม ธรรมชาติธรรมชาติฝุดๆ นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็แผนกชำครับผม ผมก็แผนกรดน้ำครับ นี่เราก็อยู่ที่บ้านสวนชวนชมนะครับผม สวนพ่อไพฑูรย์เจริญจิตนะครับผม มี ไม้ด่างหลายสายพันธุ์ครับรวมถึงกล้วยด่างด้วยครับ มากมายหลายอย่างครับผม สนใจอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เยอะแยะมากมายครับผม นับบ่ถ้วนครับ หลายโพด เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะย้ายมาไว้นะครับ ย้ายมาพักไว้ก่อนครับผม นี่ เราตั้งไว้นี่เลยเหรอ ฮะ
เอานี่ก่อน
นี่แหมตั้งไว้ตรงนี้เลยเหรอ
อือฮึ
มันจะเกะกะพ่อไหมอะ เยอะมากนะครับผม หลายแท่ หลายแท่ จะขยายไว้เยอะๆนะครับ อนาคตก็จะทำเป็นสวนชวนชมอีกอันหนึ่งครับผม จะขยายครับ ไว้ขายเองครับผม ต่อยอดธุรกิจ พอมันเป็นแล้ว ถ้ามันได้ที่ดีๆแล้วเราก็จะปักยอดกันต่อครับผม ต้นใหญ่ รากครับดู อย่างกับมันสำปะหลังเลยครับ
เอาต้นใหญ่สองต้นเลย ก็ปลูกที่ไหน